คนที่หายไปจากชีวิตคุณ เขาอยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณไหม เขายังคิดถึงคุณไหม คนคนนี้ของคุณ เราดูพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม คนที่เดินจากคุณไป คนที่ทิ้งคุณไป เวลานี้เขาคิดถึงคุณบ้างไหม เขาอยากกลับเข้ามาคุณบ้างไหม เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม เขายังคิดถึงคุณไหม คนที่หายไปจากชีวิตคุณเวลานี้ เป็นคลิปแรนดอมนะ แปดไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ เขาอยากติดต่อสื่อสารกับคุณนะ คนคนนี้เขายังรู้สึกดีกับคุณ เขาอยากพูดคุยกับคุณ เขาอยากติดต่อหาคุณนะ แปดไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ เขายังรู้สึกดีกับคุณมากๆคนคนนี้ เขามีเกณฑ์ที่จะเดินทาง นายออฟครับ คนคนนี้เขายังรู้สึกดีกับคุณมากๆ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขาจะมีการเดินทางนะคนคนนี้ ที่ผ่านมาคุณสองคนมีประเด็นต่อกัน ที่ผ่านมาคุณสองคนมีความไม่เข้าใจกัน เขาได้เดินจากไป เขาหันหลังคุณไป โดยที่ไม่มีเยื่อใยคนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน เขาเดินจากคุณไป โดยที่ไม่มีเยื่อใย เดอะซัน ทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากนี้ไปจะมีแต่สิ่งดีเข้ามานะ คุณสองคนอย่างไรก็ต้องได้วันเจอกันอย่างแน่นอน เดอะซัน ทุก อย่างต่อจากนี้ไปคุณจะเจอแต่แสงสว่าง ทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากนี้ไปจะมีแต่สิ่งดีเข้ามา เดอะซัน สิบไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ เวลานี้เขาคิดถึงคุณหนักมาก เขาคิดถึงคุณมากมาย คนคนนี้ ชาวธาตุไฟ เขาคิดถึงคุณจริงๆ คนคนนี้ Six of Cups คนคนนี้จะกลับมาหาคุณแน่นอน พลังงานไพ่ใบนี้คือไพ่คนรักเก่ากลับมา เขาจะกลับมาคุณนะ เขายังรักคุณ เขาคิดถึงคุณตลอดเวลา คนคนนี้เขาไม่เคยลืมคุณ ที่ผ่านมาที่เขาเดินจากคุณไป ที่เขาหายไปจากชีวิตคุณ เขาไม่เคยลืมคุณนะ คนคนนี้ เขายังรักคุณ เขายังคิดถึงคุณมากๆคนคนนี้ ในใจเขายังมีคุณตลอดเวลาคนคนนี้ เขาไม่เคยลืมคุณนะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้เวลานี้ ยังมีมากมาย เขาไม่เคยลืมคุณนะ คนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขาจะกลับมาหาคุณนะ เขาจะมาขอโอกาสจากคุณ คนคนนี้ เขายังรักคุณ เขาคิดถึงคุณ คนที่หายไปจากชีวิตคุณ เขาไม่เคยลืมคุณนะ เขาจะมีการเดินทางมาคุณอย่างแน่นอน คนคนนี้